ผิดปานใดก็บ่ผิดเนาะ
บ่ผิดแล้วมีอำนาจ บ้านเมืองบ่ทันเจริญก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
ศาลบ่มีความหมาย
เฮ้ยอย่าฟ้าวเว้าอย่าฟ้าวเว้าเดี๋ยว
บ่ยุติธรรมเนาะศาล
มาแล้ว อ้าวต่อเลยจ้ะ ไลฟ์สดแล้วมีการพูดแล้ว
ไลฟ์สดบ่
จ้ะ
<coughs> ไลฟ์สด วันนี้เราจะ มา บอก ต้นไม้และสรรพคุณของต้นไม้ ต้นนี้ชื่อว่าตาลเหลืองนี่เห็นไหม สีเหลือง เปลือกนอกสีเหลืองพอถากลงไปลึกหน่อยก็จะเป็นสีแดง นี่ ได้ประโยชน์ทั้งด้านน้ำเหลือง สีเหลือง สีแดงได้ทั้งระบบเลือด แล้วก็มีรสฝาดจัด ก็ไปสมานลำไส้ได้ด้วย ต้นนี้ที่เอามานี่คือต้น บอกไปแล้วเนาะ ชื่อเป็นภาษา ท้องถิ่นคือตาลเหลือง ชื่อเป็นภาษากลางก็คือ กำลังช้างสาร กำลังช้างสารนี่มีประโยชน์หลายอย่าง เอาไป จัดเข้าไปในกลุ่มยาบำรุงเลือด ใส่อะไรบ้าง ใส่เข็มแดงเข็มขาว แล้วก็ ตาลเหลืองหรือกำลังช้างสารนี่ไปอยู่ในกลุ่มของยาน้ำนม กินแล้วน้ำนมเยอะ ไม่ใช่ว่าคนดีๆนะไปกินแล้วน้ำนมเยอะนี่ต้องให้แม่ลูกอ่อน กินแล้วแม่ลูกอ่อนน้ำนมเยอะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ทำให้ ลูกเนี่ยอ้วนพี น้ำนมหวานดี ลูกก็อ้วน เห็นไหมถ้าพวก น้ำนมจืดๆจางๆกินเข้าไปผอม แต่น้ำนมหวานขึ้นมาเมื่อไหร่อ้วน เหมือนกับคนกิน อาหารนี่แหละ <coughs> กินอาหารหวาน ชอบกินของหวานมันก็จะอ้วน น้ำนมของแม่ก็มีผลตั้งแต่แรกเกิดนู่น ทีนี้ คำว่าตาลเหลืองเนี่ย <coughs> ก็เอาไปเข้ากลุ่มยาตาล ซาง พวกนี้เอาไปเข้ากับอะไร มันไม่ใช่มีสรรพคุณล็อกตายตัวแค่ว่า ตาลเหลืองหรือกำลังช้างสารเนี่ยจะเป็นยาบำรุงกำลัง เป็นยาบำรุงน้ำนม เป็นยาบำรุงเลือดเท่านั้น เข้าไปอยู่ในกลุ่มไหน ก็ไปช่วยกลุ่มนั้น มีรสฝาด ฝาดมากด้วย ไปอยู่ในทางธาตุดินได้ด้วย กินเข้าไปแล้วทำให้เนื้อหนังสมบูรณ์ กินคู่กับเข็มแดงเข็มขาว เนื้อหนังเต่งตึงเลือดฝาดเลือดลมดี ไปบำรุงน้ำนมได้ด้วย เอาไปเข้ากลุ่มยาบำรุงเลือด มีอะไรบ้าง จะเข้าฝางก็ได้ จะเข้าพวก อื่นๆทั่วไปก็ได้ มีเยอะนะสรรพคุณของมัน แล้วทีนี้จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มยากำลังก็กำลังเสือโคร่งม้ากระทืบโลงตาลเหลือง เนี่ย กำลังแข้งสารนี่ บอกไปหลายตำรับแล้วนี่หลายสูตรแล้ว แค่นี้ก็โอ้ยควบคุมเยอะ ทีนี้เราเที่ยวนี้เรามานี่ก็เข้าอย่างที่ไล่มานี่แหละทั้งยาน้ำนมทั้งยาบำรุงกำลัง ทั้งยาคลายเส้นทั้งยา กลุ่มตาลซางขโมยทีนี้ตาลซางขโมยเอาไปเข้ากับตัวไหนได้บ้างแก่นขี้หนู แก่นที่ขี้หนูยังไม่ได้ลงคลิปเพราะว่ายังไม่ได้ไปร้อยเอ็ด เดี๋ยวว่าไปร้อยเอ็ดแล้วจะไปถ่ายให้ดู อยู่ร้อยเอ็ดเหลืออยู่ต้นเดียวอยู่ที่บ้านนี่แหละ ทีนี้ก็เอามาเข้ากับ แก่นขี้หนู ตาลเหลือง ตาลขโมยตาลเสี้ยนตาลหม่อนพวกกลุ่มตาลต่างๆเนี่ยเอามากินพวกที่พุงโลก้นปอด เป็นอย่างนี้ เหงื่อหัวออก <coughs> คือเด็กนะเด็กทารก เด็กน้อยๆ แล้วก็ชอบร้องตอนกลางคืนเพราะไม่สบายตัวก็จะร้องนอนไม่ค่อยหลับกินไม่ค่อยได้ แต่เขาไม่รู้อาการของโรคที่จะมาบอกเราหรอกว่าเขาเป็นอะไรเพราะเขาเป็นเด็ก เราก็ ดูจากกลุ่มอาการพวกนี้แล้วก็ประสบการณ์จากบรรพบุรุษสืบทอดมาเนี่ยเป็นโรคแบบนี้ ใช้แก่นขี้หนู ใช้ตาลเหลือง ใช้ต้นองมัง เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยตามไปดูอีกทีหนึ่งนะ องมัง เหมือนต้นว่า ดูคล้ายๆต้นว่าเลย แต่ไม่ใช่ต้นว่า <coughs> เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน วันนี้เราก็เอามาทำยังไงก็ อันนี้เอามาสดๆนี่ เอามาหั่นเตรียมเอามาตัดเป็นท่อนอย่างนี้ นะเนื้อในก็จะเป็นอย่างนี้ เนื้อในออกจะสี
เพิ่มเสียง
เนื้อในออกเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มๆออกแดงๆหน่อย เราก็ เอามาตัดอย่างนี้แล้วก็ผ่าเป็นชิ้นเล็กๆวิธีใช้ก็ใช้3กีบ3ชิ้น 3ชิ้นเนี่ย เอาลงไป แค่น้ำเปล่าเลย ถ้าเป็นตาลซางเนี่ย จะไปต้มให้กินต้มให้กินไม่ได้ผล เพราะการกระสายยาเนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้ว่า โรคแบบนี้ต้มกินเข้าไปแล้วร้อนมากกว่าเดิม กินเข้าไปแล้ว ถ้าต้ม สารบางชนิดตาย สูญเสียไปกับการต้ม เราก็มาแช่น้ำ สารก็ยังอยู่ครบ 100% เอามาดื่มเข้าไปวันเดียวก็รู้สึกดีขึ้น กินสัก 2-3 วัน อาการที่เป็นก็จะหายไป พอกินเข้าไป แล้วจะ มีผลยังไงหมอบางคนก็ชอบถามเนาะ กินเข้าไปก็ ระบายดีนะ ให้เด็กกิน เด็กถ่ายออกมา โล่งเลยสบายเลยอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องใช้ยาถ่าย <coughs> แต่มัน มันสามารถเข้าไปเสริมให้ธาตุในร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้นมันก็ ธาตุในร่างกายทำงานได้ดีขึ้นสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในร่างกายก็ถูกผลักทิ้งออกมา ก็มาอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ถ้าไม่เป็นริดสีดวงไม่เป็นอะไรก็ ตื่นเช้าก็จะถ่ายออก พอถ่ายออกก็จะ โรคภัยไข้เจ็บก็จะออกมากับ <coughs> ถ่ายแล้วนี่แหละ เนาะ สีเหลือง พบอยู่ในพื้นที่ไหนอันนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะอยู่ ภูเขา ภูเขานี่จะเห็นเยอะเพราะว่าชอบ อากาศที่มัน เย็นๆพวกชื้นๆไม่ใช่เย็นชื้น แต่ อากาศร้อนแต่ชื้นร้อนชื้นชอบเกิดดอกเป็นสีเหลือง เวลาไปเจอที่ไหนก็เอาดูไว้ เวลาจะใช้งานก็ตัดมาใช้ เราก็อนุรักษ์ด้วยเด้อ ตัดโดยเฉพาะกิ่งก้าน <coughs> ต้นก็รอให้มันแตกกิ่งก้านใหม่ปีต่อไปก็ไปตัดใหม่ ทำอยู่อย่างนี้จะไม่ตายไม่สูญพันธุ์ ก็เวลาใครที่ไปเจอเมล็ดก็มาเพาะชำ ก็เพาะชำแล้วก็ แถวนี้ก็ อุบลเนี่ยก็มี ถ้าเรามาเลี้ยงจริงๆก็เกิดได้อยู่ เอามาใส่กระถางเอามาให้ปุ๋ยให้น้ำดีๆก็อยู่ได้ ส่วน ตัวยาก็ ให้คุณ ในทางธาตุดินด้วย เนาะ ทางธาตุดินก็ฝาดหวานมันเค็มนี่แหละ กินเข้าไปก็ให้ไปบำรุงเนื้อหนังเอ็นกระดูกพวกนี้ใช้ได้ วันนี้ก็ เราเล่าเรื่อง สรรพคุณทางยาในรูปแบบของหมอพื้นบ้าน ถ้าเป็นแผนไทยก็เอาไปใช้ ในรูปแบบของการทดลองมีสารอะไรต่างๆก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ทีนี้พอได้อย่างนี้มาแล้วเราก็ สับ แล้วก็ไปตาก ตากก็ให้มันได้สัก5 แดด5 วันนะแดด5 วัน ตากไว้เลย แต่ที่นี่ก็จะทำโรงตากแล้วก็ไปตากไว้ ไม่ต้องไปกังวลถึงตอนเย็นต้องมากลับกู้ อันนี้ก็ตากทิ้งไว้เลย5 วันไปกู้เก็บมาใส่กระสอบ ไม่ใช่กระสอบถุงพลาสติก มาดีๆไม่ให้มีความชื้นเข้า เราก็ทำการทำยาต่อไปเนาะ ใครที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้หรือว่าอยากจะมาดูก็มาดู หรืออยากจะไปเดินป่าก็มาเดี๋ยวจะพาไปเดินป่ามี2 ชนิดเนาะ <coughs> อันนี้มี2 ชนิด
เอารถมาด้วยไหมคะมารับพ่อหมอไปไหมคะ
เอามาก็เอามา ทีนี้มี2 ชนิด ชนิดนี้ สี <coughs> ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แต่มีชนิดหนึ่งสีแดง สีแดง มี2 ชนิด เราก็ จะลักษณะคล้ายกันมาก แต่อีกแบบหนึ่งที่อยู่ทางแถวอุบลนี้เรียกว่า32ประดง เรียกในพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันหรอก ไอ้ก็แบบพื้นที่หนึ่งเรียกแบบหนึ่งพื้นที่หนึ่งเรียกแบบหนึ่งแต่ใช้ออกมาสรรพคุณก็ อยู่ในจัดอยู่ในหมวดเดียวกัน บางพื้นที่อาจจะใช้ไปใน ทางรักษาตานซาง บางพื้นที่อาจจะใช้ไป ในเรื่องของกลุ่มยาบำรุงกำลัง บางพื้นที่ก็เอาไปยาบำรุงน้ำนม แล้วแต่ บางพื้นที่ก็จะไปดอง ก็แล้วแต่เนาะ วันนี้ถ้า มีใครอยากจะถามอะไรก็ ถามได้นะมี ขยายความ หรืออยากจะให้พูดถึงเรื่องอะไรก็ บอกมาเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะพาไปดูสมุนไพรตัวอื่น มีเยอะ สมุนไพรนี่ต้นไม้นี่เป็นยาทุกต้น ไม่ว่าจะเป็นหญ้าไม่ว่าจะเป็นพืชไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นธาตุ เป็นเอามาทำยาได้หมดเลย <coughs> เราก็ ค่อยๆตามดูเนาะ ตามดูหมอพาทำ ยาอย่างนี้ แล้วอย่างเช่น ของวันนี้ก็ มีกลุ่มพวกที่เป็นมะ เนาะมาหาเราก็เอาตัวนี้ไปเข้ากลุ่มยามะด้วยก็ได้ ทีนี้ตัวนี้เข้าไปทำไมถึงต้องเอาเข้าไปในกลุ่มยาตัว เพราะเป็นตัวยาที่ช่วยให้ บำรุง ร่างกาย มันกินแล้วมันก็จะไม่อ่อนเพลียน่ะ เพราะว่าใส่พวกยา มะต่างๆนี่ก็จะใส่ยาถ่ายเข้าไปด้วยมันก็จะถ่ายพอถ่ายมันก็จะอ่อนเพลีย พออ่อนเพลียก็ต้องกินเอาพวกนี้แหละเข้าไปเสริม เราก็ มีวิธีการเนาะมีวิธีการใช้มีวิธีการทำ หลายอย่าง เนี่ย เอาเปลือกออก เผื่อเวลาไปต้มจะได้ไม่มีกากเนาะ เอาไปต้มก็ไปล้างซะก่อน ตอนนี้เราก็ เห็นไหมครับว่าถากมันก็จะเป็นสีเหลืองๆ เปลือกนอกก็จะเป็นสี น้ำตาล เปลือกในก็เป็นสีเหลือง อยู่ข้างในลึกๆเข้าไปก็จะเป็นสีแดง ตากออก วันนี้มีทั้งไตเสื่อมมา ไตเสื่อมก็เอาไปกิน ไตเสื่อมก็ได้อยู่ ในระยะ ไหนก็มาคุยกันเนาะ
อ่ะปิดคลิปให้หน่อยจ้ะ ปิดบ่ได้จ้ะ
ไม่มีใคร ดูไม่มีใครถามเราก็จะปิดคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
แบตหมด